ถามว่าเรียนบาลีแล้วได้อะไร อาจารย์ทุกองค์เนี่ยที่ท่านพูดเนี่ยทุกท่านก็คงจะได้ฟังแล้ว แต่ผมก็สรุป concept ง่ายๆ เรียนบาลีนี่ ได้คำสอนพระพุทธเจ้า อันนี้ได้แน่ แต่คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันตรงพระไตรปิฎกหรือไม่ มีคำถามก็ให้คำตอบไปแล้วแหละ คือหลักสูตรของคณะสงฆ์ท่านวาง step ไว้ดี ผมรู้สึกอย่างนั้น ท่านจะไม่เอาสิ่งที่มันหนักไว้นำมาใส่หัวของนักเรียนตั้งแต่เบื้องต้น ค่อยผ่อนคลาย เช่นหลักสูตรธรรมบทเนี่ยแปลธรรมบทเนี่ยเป็นนิทาน เรื่องง่ายๆ แล้วก็แปลสนุกสนุกไป แต่การแปลสนุกบางรูปก็เป็นทุกข์นะครับ เพราะว่าหลักไม่ดี เรียนหลักไวยากรณ์ไม่ดี พอขึ้นแปลมันก็ขึ้นแปลลำบาก แปลไม่สนุกครับ ทีนี้วิธีการแปลให้สนุกก็คือท่านต้องกลับไปเริ่มต้นศูนย์เริ่มต้นหนึ่งมาให้ดีๆ และแปลจะแปลหนังสือสนุก นี่ค่ะ การจัดหลักสูตรเป็นอย่างนั้น แต่ผมก็การเวลาผ่านไป นอกจากได้ความรู้ที่เป็นพุทธวจนะแล้วเนี่ยยังได้ธรรมะครับ ผมก็นึกแปลกใจว่าทำไมพระโบราณอาจารย์ท่านถึงอยากจะให้พระเณรเรียนบาลีนักไอ้ทางโลกก็เยอะ แต่พระเก่าๆไปเณรไปเรียนบาลี ไปหลวงพี่ไปเรียนบาลี สรุปนอกจากเราได้พุทธวจนะแล้วเนี่ยเราได้คุณธรรมพื้นฐานที่มนุษย์จะพึงมีที่ผู้นำจะพึงมี เช่นอะไร ความรับผิดชอบ เณรจะมาขี้เกียจเล่นแต่โทรศัพท์อยู่ ไปสอบกี่ปีถึงจะได้ ไม่ได้ ต้องรับผิดชอบ งานที่อาจารย์สั่งรับผิดชอบตัวเองเขาเรียกว่าจัดระเบียบตัวเองนะครับ จัดระเบียบตัวเอง คุณธรรมนี้เป็นคุณธรรมพื้นฐานที่พระเณรผู้นำจะต้องมี พระเณรไม่ว่าระดับใดละ พอมาเรียนบาลีปั๊บต้องจัดระเบียบตัวเองให้ได้ นี่อย่างหนึ่ง อย่างที่สองเลย สร้างบารมีให้เกิด สร้างบารมีให้เกิดอะไรบ้าง คุณธรรมสำหรับผู้นำประการหนึ่งก็คือวิริยะบารมี ความเพียร เรามาเรียนบาลีแล้วต้องขยันนะท่านมาขยัน เรามาเรียนต่อยอดนี่โดยเฉพาะบาลีไวยากรณ์เนี่ยผมก็ฝากอาจารย์ผู้จะสอนบาลีไวยากรณ์ด้วยนะว่าหลักสูตรที่เขาให้ไว้เนี่ยพอแปลหนังสือได้ไม่ขี้เหร่หรอกครับ หลักสูตรที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้าเนี่ยกรมพระยาวชิรญาณวโรรสเนี่ยได้ทรงรจนา จริงๆก็คือทรงคัดมาจากบาลีมูลกระจายเดิม เพื่อที่จะให้เหมาะแก่คน เหมาะกับเวลา เหมาะแก่ความเข้าใจ ใครต้องการความพิสดารก็ไปเรียนบาลีใหญ่เพิ่มเติมคัมภีร์สัทธาวิเศษ แต่สำหรับหลักสูตรที่ท่านมีอยู่เนี่ยพอเข้าใจพอแปลหนังสือได้ แต่ว่าแม้กระนั้นก็ยังต้องใช้วิริยะอุตสาหะ วิริยะบารมีมาแล้ว มาเรียนบาลีขยันอดทน บารมีที่สองก็คือความอดทนต้องมา ความอดทนต้องมา ความอดทนก็คืออดทนอย่างต่อเนื่อง ความอดทนมันเป็นคุณธรรมสำคัญที่จะทำให้ความเพียรของเรายั่งยืน เรามีความเพียรบางทีมันก็สะดุดครับ เพราะวันหนึ่งเราเกิดความท้อแท้ เกิดความท้อแท้โอ้โห บาลีมันแปลยากเหลือเกิน เกิดความท้อแท้เราก็จะทำให้ จีวรเราร้อน อยากสึกบ้าง อยากเรียนทางโลกบ้าง หันเหชีวิต พอหันเหชีวิตปั๊บเนี่ย การศึกษาสายบาลีก็เริ่มจะริบหรี่ลง สุดท้ายก็ปิดสนิทเลยครับ ปิดสนิทเลย การที่จะเปิดเส้นทางบาลีให้กว้างเนี่ย ต้องใช้ขันติบารมีเสริม เพื่อเกิดความวิริยะอุตสาหะต่อเนื่องเรื่อยๆ